สวัสดีครับผมนายภูวสันนะครับแล้วผมก็ต่อมาเป็นข้อที่ ห้า นะครับผม อ่าข้อ ห้า นะผมก็จะเป็นการ เขียน เอส คิว แอล ครับผมเพื่อลบ ตัววิดีโอที่มีผู้เช่าน้อยที่สุดนะครับผม ก็ มาดูกันเลยครับผม ก็ตารางที่เราใช้นะผมก็จะมีตัวโมเดลครับผมก็จะมี การเช่านะผมแล้วก็วิดีโอครับผมที่ใช้หลักๆ ก็ มาเลยครับผมอย่างแรกผมในการสร้างผมเราต้องสร้างคำสั่ง delete ออกมาลงออกมาเลยครับผมก็คือการลบ ข้อมูล จากตารางนะผมก็คือตารางที่เราลบข้อมูลวิดีโอก็จะเป็นวิดีโอ แล้วมาก็เป็นคำสั่งผมคือ where กำกำหนดเงื่อนไขผมว่าวิดีโอ วิดีโอ number นะผม ใน ตัว ตาม อ่าในตารางนะผมต้อง ก่อนที่จะลบข้อมูลนะผมจะเป็นการมาดูเงื่อนไขก่อนว่า อ่าข้อมูลในตารางต้องเป็นยังไงครับผมเป็น select นะผม ตัว v dot ด้วย video number video underscore number ต่อไปก็เป็น คำสั่ง from นะผม from แล้วก็เปลี่ยนวิดีโอ เป็นชื่อย่อนะผมเป็น v แล้วก็เป็นการ left join นะผม left join เนี่ยเป็นการคืนค่าข้อมูลนะผม ในตารางของตัว อ่า ทั้งสองตารางผมที่แบบว่ามีความสัมพันธ์กันก็เป็นอันนี้ก็เป็น rental นะผม อ่า on นะผม ด้วย อ่า v ด้วย เป็น video number เท่ากับตัว อ่าที่มีค่าต้องเป็นค่าเดียวกันกับตัว v นะผมคือ video number คำสั่ง group by นะผม group by ก็เป็นคำสั่งที่ใช้ ในการจัดกลุ่มข้อมูลนะผมในการแสดงข้อมูลออกมานะผม video number นะผม video number แล้วก็เป็น having count นะผม having เขาไอ้ตรง having count นะผมก็จะเป็นตัวคำสั่งในการคิดข้อมูลนะผมว่าตัวข้อมูลที่อยู่ในตารางผม ตัวไหนจะมีค่าตามที่เรากำหนดไว้ผมในตารางต่อไปผม ในคำสั่งย่อยต่อไป แล้วก็เป็นตัว select ประกาศว่าค่าน้อยที่สุดนะผมของตัว rental ที่คำนวณได้ ren rental ที่คำนวณได้ from จากคำสั่งย่อยอีกรอบหนึ่งผมเป็น select จำนวนที่นับได้คำนวณจากตัว r ด้วย video number video underscore number แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ที่ตัว rental count แล้วก็ from video แล้วก็ v ก็คืนค่าข้อมูล l I f t e f t ก็ join j o i n join ค่าตัว rental r on ด้วย v dot video video number มีค่าเท่ากับตัว r dot video number v ต่อไปเป็นคำสั่ง group by g r o u p แล้วก็เป็น video underscore group by ให้ number เป็นการเก็บข้อมูลทั้งหมดของผมที่คำนวณออกมาที่แสดงที่ตัวกลุ่มข้อมูล group by ก็ ก็ใส่วงเล็บไปครับผม ปิดข้อมูล ก็ผลที่ออกมาได้นะผมก็จะเป็นการลบข้อมูลนะครับผมออกจาก ข้อมูลที่แบบว่าน้อยที่สุดจากตาราง ตัว วิดีโอนะผม ก็มา select ดูก่อนว่า ตัวข้อมูลที่ในตารางของ วิดีโอมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด หก ข้อมูลนะผม ก็เมื่อเราลบแล้วเราจะลบข้อมูลไหนไปบ้างนะผม ก็ลบไปทั้งหมด สาม ข้อมูลแล้วผม ก็จะเหลือวิดีโอที่เป็น Gone with the Bleed นะผม แล้วก็มี Attack of the Killer Tomato นะผม แล้วก็มี Allen Surf Sulfur นะผม ก็ ถ้ามาดูที่ตารางผมก็จะเป็นเรื่องเรื่องที่แบบว่ามีคนยืมนะผม ก็จะเป็น คนที่ยืมก็จะเป็นตัว สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสอง ก็เป็นตัวอ่า สตีฟนะผม แล้วก็ สองศูนย์ศูนย์สามสามสี่นะผม ก็จะเป็นคนยืม อ่า เรื่อง Attack of the Killer Tomato นะผม ก็จะเป็น บราวน์ แล้วก็คนสุดท้ายก็เป็น ตัว บราวน์เหมือนกันนะผม อ่า สองเรื่องเลย ก็ ข้อนี้ก็จบแค่นี้ครับ